เอเร ชาแนล สวัสดีค่ะ พี่น้องวันนี้จะมาอัปเดทอาการให้ฟังนะคะสำหรับใครที่ถามไถ่เข้ามาและคอมเมนต์ตาม Facebook นะคะ พี่น้อง จะมาอัปเดตให้ฟังค่ะพี่น้อง ตอนนี้นะคะดีขึ้นแล้วค่ะดีขึ้นแล้วไม่มีไข้นะคะ ตั้งแต่วันแรกแล้วค่ะ มีตั้งแต่วันที่สิบแปดที่ไร เอ่อไลฟ์วันที่สิบแปดนะคะครั้งที่แล้วค่ะครั้งที่สามสิบสี่ กินยาพาราแล้วมันก็เศร้าไปเรื่อยค่ะพี่น้องหลังจากนั้นก็ตุ้มขึ้น นี่นะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูว่าดียังไง นี่นะคะ มันจับเกล็ดแล้วค่ะพี่น้อง อันนี้จับเกล็ดแล้วก็ลอกออกไปแล้วครับสิเป็นแผลเป็นแล้วพี่น้องเดี๋ยวรักษาต่อไป นี่ อันนี้ก็เกล็ดหลุดไปแล้วนะคะ นี่ อันนี้ก็กำลังจะหลุด อันนี้ก็เกล็ดหลุดไปแล้ว นี่เป็นเกล็ดแล้วก็หลุดไปแล้วมองนี่ จุดเหลือจุดนี้นะคะแล้วก็ในตัวก็เป็นจุดประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องแห้งหมดแล้ว แห้งหมดแล้วนะคะมื้อนี้เมื่อคืนนี้ก็ได้ออกมางานน้ำมูก็ มาดู เพื่อนๆเตรียมโชว์นะคะ น้องๆแดนเซอร์เตรียมโชว์เตรียม ความพร้อมนะคะ พี่น้องที่สิไลฟ์สดครั้งที่สามสิบห้านะคะไลฟ์เปิดฤดูกาลนะคะ ไปไลฟ์เปิดฤดูกาล มื้อนี้ก็ออกมาน้ำมูค่ะมื้อนี้มือไรก็เลยขับรถอันพี่แพรวนะคะ บอกว่าให้ขับรถคันนี้นะคะ ออกมา รถคันที่มีที่นอนนี่พี่น้อง ที่ไปใส่ที่นอนมาใหม่นะคะ เสียให้น้องนาริตาอยู่นี่นะคะ มือนี้ เอ่อน้องนาริตาสิขึ้นเวทีน้ำแล้วก็สิเอามา มาเล่นล่ออยู่นี่สักครู่นะคะ จะเอามาเล่นรอที่นี่สักแป๊บๆแล้วก็ขึ้นเวทีแล้วน้องก็จะกลับบ้านนะคะ ดีเบอร์แล้วครับพี่น้องนี่อันนี้ลอกไว้แล้ว แห้งแล้วก็ลอกออกไป ก็เลยมาน้ำมูเดี๋ยวแล้วค่ะพี่น้อง <laughs> นี่นะคะ งานของเราก็ไม่ทิ้งนะคะ ระหว่างเราป่วยเราก็อนุมัติทุกวันนะคะ ถ้า เอ่อ เอฟ ซี แฟนคลับซื้อตั๋วเข้ามาแล้วก็นอนอนุมัติอยู่ในห้องนะคะ นะคะ วันนี้ได้หายดีแล้ว ขอบคุณความเป็นห่วงเป็นใยของทุกคนนะคะ จากทุกคนจากพี่แพรวนะคะ น้องน้ำตาลที่ช่วยเอาข้าวไปส่ง ไปส่งทุกมื้อน้องน้ำตาลนะคะ น้องน้ำตาลหวานน้อย เอาเขาไปส่งซุมือ นั่นแหละเป็นห่วงเป็นใยพี่นะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงงานแล้วนะคะ เดี๋ยวสิท้ายบรรยากาศให้เบิ้งค่ะพี่น้อง ตอนนี้พี่เอนุชา และพี่ใหม่พัชรีก็มาถึงแล้วนะคะ แขกรับเชิญห้องมณีมีพี่ใหม่พัชรีพี่เอนุชา แล้วก็ น้องใบปอนะคะ น้องใบปอ น้องใบปอซีเริ่มเรียนประมาณหนึ่งทุ่มนะคะ เฮาวงไงเฮาสิเริ่มเรียนประมาณสองทุ่มค่ะพี่น้อง <laughs> มันหลอกเหรอพี่น้องมันจะเป็นแผลเป็น เดี๋ยวหาแนวท่านี่มันหลอกไปแล้วค่ะ ถือว่าหายเร็วอยู่นะคะเป็นวันที่สิบแปดครับพี่น้องมันนี่วันที่ยี่สิบห้า ก็ถือว่าหายหายแล้วนะคะ ไม่แพร่เชื้อแล้วนะคะ นี่เดี๋ยวพาไปดูงานนะคะ เดี๋ยวล็อกรถก่อน นี่นะคะตอนนี้อยู่หลังเวทีโอเคเดี๋ยวพาเดินดูนะคะ ตอนนี้เราก็เข้ามารับประทานอาหารก่อนนะคะมากินข้าวกันครับพี่น้องตอนนี้กำลังเตรียมของจะออกไปอีกรอบนึงนะคะ ได้กาน้ำได้ส้มกันมีกาน้ำมีส้มมีขนมนมเนยนะคะที่เฮาสิ ไปใส่ในการ ต้อนรับแขกนะคะพี่เอนุชาและพี่ใหม่เพชรลีนะคะไปส่งกาแฟพี่น้องแล้วค่ะมีปลั๊กไฟที่เอเตรียมไปฐานั่งอนุมัตินะคะเพราะว่าต้องใช้แบตมือถือรอบถึงสองรอบเลยนะคะเบิดแล้วเบิดอีกครับพี่น้องนี่แล้วก็มีสินมีอย่างที่ อันพี่แม่เราเตรียมไปเปลี่ยนนะคะโอเคเดี๋ยวจะออกไปแล้วนะคะน้องๆแดนเซอร์ก็กำลังเตรียมตัวค่ะอยู่ข้างหลัง ค่ะพี่น้องตัดบทมาเลยนะคะตัดบทมาวันที่ยี่สิบหกธันวานะคะมื้อคืนเฮาแสดงค่ะพี่น้องเอยากหลายที่ว่า เฮากลับมากินข้าววันนี้เฮากลับไปว่าสิไปนั่งอนุมัติว่าสิถ่ายคลิปให้พี่น้องมึงซั่น ยากพี่น้องคนเขาแบบว่ามาลืมตึมตำคนเขาแบบหลาย ก็เลยบ่ได้ถ่ายได้หยังครับพี่น้องจนว่าเลิกงานยากจนว่าเลิกงานหลุด นี่นะต้องรับแขกรับหยังอัน เอฟ ซี มาหลายนะคะ เอฟ ซี ต่างจังหวัดก็มานะคะพี่น้องเพิ่นมาให้กำลังใจแบบหลาย ก็บ่ค่อยว่าง บ่ได้ถ่ายเลยบัดนี้ตื่นมาตื่นมาบ่ายสามพี่น้องมื้อนี้ ตื่นบ่ายสาม อาบน้ำแต่งตัวของตาแล้วค่ะเดี๋ยวสิไปกินข้าว นี่นะคะบ้านพักก็มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ บางนี่สิเฮ็ดอัน สิเฮ็ดหม้องเก็บชุดกับพี่น้องอยู่ข้างออฟฟิศ หน้าห้องเอค่ะ อืมตอนนี้อายเพิ่นกำลังเก็บฉากค่ะพี่น้อง ไอ้ต้อมสร้างหน่อยไอ้นุ่มน้องเอ็มนะ โอ้คอนวอยสี่คน <laughs> อายจะเก็บขยะแล้วเหรอบ่ จะเก็บขยะกันไปเมื่อเช้านี้
บ่เอ้ยเก็บมาแล้วอยู่
โอ้เปลี่ยนอาชีพเก็บขยะ
ขยายกับเก็บพี่น้องล่างล่างล่าสุดอันของน้ำแล้วครับ
แต่เขาได้ล้างให้เพิ่นอยู่มั้ย
ไม่ไอ้ที่ออกล่างไม่กุ้งไม่ตักแดดอะไรแล้วเฮ็ดตะเดียว
มันไม่ขี่เหรอ
มันสิเหลือที่ว่าของน้ำเนาะ
เอ๊ะ
มีตัวแนวตัว
บ่มีขี้
มีตัวแนว
มีแต่อันปฏิกูลออกจากคนนี่นะตอมแล้วก็เอามือลูบลูบนะลูบหลังแล้วก็
โอ้ยมัน
เอาไปต่อยเหล้าขวดออกมามันตันเหล้ามือขวดออก
เอ้าไปเบิ่งในคลิปต่อใหม่เด้อคลิปต่อใหม่เด้อเบิ่งดิล่ะ
ป้าจะเห็นดีไหม
เอามือเฮ็ดอีดีเด้
เอามือนะดึงออกดึงออก
ใจ
คลิปตัวไหน
นี่
เบิ่งคลิปตัวไหนเด้อเนี่ยเอ้า
ทำแซ่บ
โอ้ยพี่น้องไปเบิ่งอันการล่างสวมมันเคลื่อนที่นะ อยู่ช่องอันไอ้ต้อมช่องต้อมหน่อยนะ
โอ้ลูกโอ้ยดีเด้เดี๋ยว ก็ล้างทุกอย่างนะถ้าเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดไก่ปานใดซุมนึง ให้ไหนมันสิเสร็จแล้ว
ตั้งตั้งขึ้นแม่ตั้งขึ้นตั้งไปครับ
เข้าไปติดตามชมคลิปช่องพี่ต้อมนะเนี่ย เฮ้ยเพิ่นไปล่างอันสวมพี่น้องไปล่างสวมมันไปเก็บขยะ
นั่นเด้
โอ้เขาล้างสิบ่
ก็แยกออกแล้วแยกออกก็แยกออกแล้วแยกออกส่วนบอกนั่นนี่ก็ล้างออก
โอ
ก็แยก้ ก็เอามือแล้วล้างถูๆออกแล้ว ล้างได้ บ่ได้เลย
ไอ้ต้อมแล้วก็หลายนาทีนะ เอาฉากเข้าคนใส่อันนี้ไปเปิดให้เลย
ฮะ
ฉาก
เก็บไว้ปีละเทื่อปีหน้าเฮ็ดใหม่
เยอะเทื่อจังได
ปีหน้าก็ออกโอ้เปิดใหม่เฮ็ดใหม่อีก
ฉากนี้ของไอ้
ไล่ละเทือละโลดไป
ฉากนี้ของไอ้บอยซิริชัยนะ
เอ้า
ไล่ละเทือ
แล้วกันรถบ่
เออ
มันสิไปลงบ่
สามอาทิตย์
บ่ลงไปไปยัง
สามอาทิตย์เปลี่ยนตัวหนึ่ง
ไล่ละเทือยัง ไล่ละอันละโลด
ตอนนี้สิใส่ออกงานนี่ละ ฉากจากพี่บอยสิริชัยนะคะ
เริ่มเฮ็ดพวกใหม่มาหาซื้อรถนี่หลายแห่ง ชาเก้โกดังนึง หลายครับ
โอเค
เอ๊ะ
บรรยากาศรอบบ้านพักพี่น้อง
เอ๊ะ ตรวจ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 
อืม
อันนี้ให้กันบ่นี่
ไปแล้วไปหากินข้าว
ได้เลย
อันนี้ให้กัน
สิไปอัน
ไปเรคคอร์ดได้เรคคอร์ด
ไปยังก่อนล่ะสิไปกินนั่นหมูกระทะ
แม่งบ่
นี่แอนส่วนไปกินนั่นบุญร่วมมาสั่น
แม่บุฟเฟ่ต์ตัวนั้นน่ะ
ไปบ่เฮา ไปกินไปกินกุ้ง
เอาจัด
นี่คุณเตือนเนาะไปก่อน โอเคพี่น้องคืนบ้านใหญ่แล้วนะคะสิไปเตรียมตัวไปทานข้าวแล้วนะคะ นี่ค่ะระหว่างขึ้นบ้านนะคะ ได้ยินเสียงเอ่อสูบน้ำครับพี่น้องเพิ่นอาจสิสูบน้ำออกเล็กน้อยเพราะว่าสิตั้ง สิตั้งงานโฮมสเตย์หม้องหันเนาะ ตั้งโฮมสเตย์ตรงนั้นนะคะ ที่ทำไว้นะคะพี่น้อง โอเค นี่ก็เป็นการอัปเดตการทำงานนะคะ แล้วก็อาการของเอนะคะพี่น้อง สำหรับคลิปเอเร่วันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเอเร่ ชาแนล ด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ